บ้านอยู่ตรงข้ามเมรุเผาศพ มีผลเสียในทางฮวงจุ้ยหรือไม่คลิปนี้มีคำตอบ จากคำถามจากทางบ้านนะครับที่สอบถามเข้ามาว่าบ้านเนี่ยอยู่ตรงข้ามกับวัด แล้วก็ตรงกับเมรุเผาศพที่วัด มีผลเสียในด้านฮวงจุ้ยหรือไม่ เรื่องนี้นะครับก็ต้องตอบว่ามีทั้งดีแล้วก็ไม่ดี ในกรณีที่บ้านของเราเนี่ยอยู่ตรงข้ามกับวัด แล้วก็อยู่ตรงข้ามกับเมรุเผาศพ แบบประจันหน้ากันเลยเนี่ยแบบนี้ก็ถือว่าเป็นฮวงจุ้ยที่เสีย แต่สำหรับบ้านใครที่อยู่ข้างๆวัด ไม่ได้ประชันหน้าแบบโดยตรง แบบนี้ก็ถือว่าไม่เสียหายสำหรับการแก้ไขในกรณีที่บ้านเนี่ยอยู่ตรงข้ามวัด ตรงข้ามเมรุหรือว่าตรงข้ามศาลเจ้าต่างๆเนี่ยเราสามารถที่จะใช้หลักการคือการเปลี่ยนศัตรูเป็นมิตร ได้โดยการดูว่าเมรุหรือวัดหรือว่าศาลเจ้านั้นๆเนี่ยเขาอยู่ในตำแหน่งไหนถ้าเทียบกับตัวบ้านของเรา เช่น วัดอาจจะอยู่ด้านหน้าเยื้องไปด้านซ้ายหรือด้านขวา วัดอาจจะอยู่ด้านหลัง เยื้องไปด้านซ้ายหรือด้านขวา ก็ให้เราเนี่ยทำการตั้งในส่วนของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพ อาจจะเป็นในเรื่องของพุทธรูปตามปกติของเรา หรือจะเป็นรูปสักการะที่เราชื่นชอบอยู่แล้ว หรือว่าเคารพเนี่ยก็วางในตำแหน่งนั้นๆ หลักการนี้เนี่ยก็จะเป็นหลักการที่ว่าเป็นการเปลี่ยนศัตรูเป็นมิตร เป็นการบูชา พูดง่ายๆว่าเป็นการดึงพลังในส่วนของวัดในส่วนของศาลเจ้าต่างๆเนี่ยเข้ามาในการปกปักรักษาเรา เคล็ดลับอีกนิดนึงคือถ้าเรารู้ว่าวัดนั้นหรือว่าศาลเจ้านั้น บูชามีพระประธานองค์ไหน หรือว่าบูชาเทพเจ้าองค์ไหนที่เราเคารพด้วยเนี่ยเราสามารถที่จะบูชาพระองค์นั้นเช่นเดียวกับพระประธาน แบบนี้ก็ใช้ได้เช่นเดียวกัน เรียกได้ว่าเป็นการปกปักรักษาเปลี่ยนจากศัตรูเป็นมิตร เพื่อเป็นการเกื้อหนุนซึ่งกันและกันทำให้บ้านของเรานั้นมีความเจริญก้าวหน้าสำหรับเรื่องของความเสียหายนั้นหลายๆท่านอาจจะบอกว่ามันเสียทุกกรณีไหม จริงๆการที่มีบ้านหรือว่าการทำกิจการร้านค้าที่อยู่บริเวณใกล้วัดหรือว่าตรงข้ามกับวัดหรือว่าศาลเจ้าเนี่ยก็ไม่ได้เสียทุกกรณีไป ขึ้นอยู่กับว่าเรานำพื้นที่นั้นไปใช้ทำอะไร หลายๆท่านจะสังเกตว่าพื้นที่นั้นถ้าเราทำการค้าเป็นการขายในส่วนของเครื่องสังฆภัณฑ์สังฆทานต่างๆเนี่ยก็สามารถที่ทำให้กิจการเจริญรุ่งเรืองได้ เรียกได้ว่าเราใช้พื้นที่สอดคล้องกับสภาพแวดล้อมสำหรับที่อยู่อาศัยเราก็สามารถปรับแก้ได้นะครับ ถ้าเป็นที่อยู่อาศัยตามโบราณอยู่แล้วเนี่ยเราก็อยู่ติดวัดมันก็เป็นแหล่งชุมชน การไปมามันก็สะดวกสบาย ใกล้ตลาดใกล้วัด มันก็จะเป็นข้อดี เรียกได้ว่าถ้าเราใช้ชีวิต แล้วรู้สึกว่ามีความสะดวกสบายสอดคล้องกับสภาพแวดล้อม อันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีในทางฮวงจุ้ยแล้วสำหรับอะไรที่เรากังวลใจ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเมรุเรื่องของศาลเจ้า หรือว่าเรื่องของวัด ที่เรารู้สึกว่ามันเป็นการปะทะหรือประชันหน้า เราก็แก้ไขไปตามนั้นผมว่าคลิปนี้นะก็จะมีประโยชน์สำหรับคุณผู้ชมในการที่จะปรับแก้แล้วก็ทำให้เราเนี่ยสบายใจมากยิ่งขึ้น ในการที่เราจะใช้ชีวิตอยู่อาศัย อยู่บริเวณใกล้ๆวัด หรือว่าอยู่บริเวณใกล้ๆศาลเจ้า แล้วก็ทำให้ชีวิตของเรานั้นมีความสุขมากยิ่งขึ้น